สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไวรัลผัวเรียกเงินเมียเป็นหมื่นฐานใช้ทำความสะอาดบ้านลั่นงานหนักทำหลายชั่วโมงเรียกได้ว่าเป็นไวรัลไม่น้อยเมื่อแฮสเจ้าของบริษัทรับทำความสะอาดจากเมืองดอนคาสเตอร์ในสหราชอาณาจักรได้เรียกเก็บเงินมูลค่าเจ็ดร้อยปอนด์ราว สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับค่าทำความสะอาดบ้านซึ่งผู้ที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลแต่เป็นจัสมินภรรยาของเขาเองโดยแฮสเรียกเก็บค่าเหนื่อยจากการทำความสะอาดโซฟายักษ์พรมผืนใหญ่สามผืนและพื้นหินซึ่งเขาใช้เวลาทำความสะอาดพวกมันถึงหกชั่วโมงความทุ่มเทเหล่านี้จึงทำให้ตัดสินใจส่งข้อความเรียกเก็บเงินไปกับเธอผมใช้เวลาไปครึ่งวันมันเป็นงานหนักและผมบอกเธอเรื่องนี้ตลอดเวลาเช่นกันถ้าคิดค่าทำความสะอาดก็น่าจะมีราคาเจ็ดร้อยปอนด์ตอนที่ผมส่งแชทเธอก็นั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละแต่ผมแกล้งทำเป็นคุยกับคนอื่นพอเธอเห็นแชทที่ส่งมาเธอก็หัวเราะออกมาแฮสกล่าวด้านจัสมินนั้นหลังจากได้อ่านข้อความเธอไม่ได้รู้สึกโกรธใดๆเพราะพวกเธอมักหยอกล้อกันแบบนี้เป็นประจำมันแทบจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคู่ไปแล้วตอนฉันเห็นข้อความฉันก็กรอกตาและคิดว่าเป็นปกติของเขาเขาชอบบอกว่าคุณสามารถจ่ายเงินให้ผมทีหลังได้นะพร้อมส่งวิ้งและเขามักจะพูดคำๆว่าเขาดูแลลูกๆแบบไหนยังไงซึ่งฉันต้องเตือนเขาไปว่าเด็กๆเป็นลูกของเราจากนั้นฉันก็ขู่เขาว่าจะเรียกเก็บเงินค่าเลี้ยงดูลูกค่าทำอาหารค่าทำงานบ้านและค่าของขวัญวันเกิดทั้งหมดของเขาเรียกเก็บทุกอย่างเกรงว่าเขาน่าจะไม่ได้เงินเจ็ดร้อยปอนด์แล้วล่ะจัสมินกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ